ความจริงที่น่ากลัวเกี่ยวกับฟันดำ รู้ไหมคะว่ามันจะสามารถเป็นอันตรายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราส่องกระจกแล้วรู้สึกว่ามีฟันบางซี่ มันสีคล้ำกว่าซี่อื่น อันนี้แหละที่เราสมควรจะต้องรู้ว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไร จะแก้ไขยังไง แล้วเราจะต้องทำอะไรบ้าง วันนี้หมอหลินจะมาไขข้อข้องใจให้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สาเหตุที่ทำให้ฟันเราเปลี่ยนสีนะคะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างแรกก็คืออาหารและน้ำที่เรากินอยู่เป็นประจำนะคะ เช่นอะไรบ้าง ก็ได้แก่น้ำชา กาแฟ ช็อกโกแลต โกโก้ ลูกอมต่างๆ หรือแม้แต่แกงเผ็ดบางอย่าง หรือน้ำผลไม้บางอย่างที่สามารถที่จะไปติดคราบบนสีฟันของเราได้นะคะ ลักษณะการเปลี่ยนสีชนิดนี้มักจะไม่ได้เห็นเป็นแค่ซี่เดียว มันจะเป็นคราบคราบคราบติดไปเกือบทุกๆซี่ ส่วนวิธีแก้ง่ายมากเลยนะคะ มาให้หมอเช็คฟัน ขัดฟันขูดหินปูน ฟันก็จะขาวขึ้นค่ะ และถ้าอยากขาวมากกว่าปกติก็ฟอกสีฟันได้เลยค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือยาหรือสารเคมีที่เราได้รับเป็นประจำ ซึ่งได้แก่พวกเตตราไซคลินที่คุณแม่ของเราได้รับตอนที่เราตั้งครรภ์ ลักษณะของฟันที่เกิดจากสารเคมีนะคะ มันมักจะเป็นสีเทาๆ แล้วก็เป็นเกือบทุกซี่ด้วย และมักเป็นตั้งแต่เกิดค่ะ ลักษณะการแก้เนี่ยเราไม่สามารถจะฟอกสีฟันสำหรับกรณีนี้ได้นะคะ อันนี้หมอแนะนำว่าถ้าเป็นฟันสีเทาจากสารเคมีประเภทนี้ เรามักจะต้องทำครอบฟันหรือว่า porcelain veneer เพื่อปิดสีค่ะ จะเป็นแบบ composite veneer ธรรมดาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องปิดสีเยอะสำหรับใครที่สงสัยว่า เอ๊ะ porcelain veneer มันคืออะไรก็เดี๋ยวดูลิงก์ข้างบนนี้นะคะ สามารถที่จะกดไปดูได้เลยค่ะ เหตุที่สามนะคะ ก็คือฟันผุ เราสามารถที่จะตรวจฟันผุได้ด้วยตัวเองนะคะ เวลาที่เราแปรงฟันแล้วก็ส่องกระจกดูว่าฟันเราเนี่ยมันเริ่มมีผุจากตรงซอกฟันหรือยัง ถ้าเริ่มเห็นดำๆแล้วเนี่ย ก็ต้องรีบมาให้หมอตรวจเช็คนะคะ รู้ไหมคะว่าถ้าปล่อยให้มันผุไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสีฟันเป็นฟันตายได้เลยนะคะ หมอแนะนำว่าให้รีบมาหาหมอ ถ้าเรารอให้เรามีอาการปวดเสียวขึ้นมา มันก็อุดไม่ได้นะคะ เราจะต้องรักษารากฟัน หรือทำครอบฟันร่วมด้วย หรือแม้แต่อาจจะรักษาไม่ได้ก็ต้องถอนฟันไปเลยค่ะ เหตุที่สี่เป็นสาเหตุที่เรามักจะมองข้ามกันไปเลยนะคะ เพราะว่ามักจะเกิดจากการกระแทกในวัยเด็ก หรืออุบัติเหตุบางอย่างไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อน หรือว่าการกระแทกจากอุบัติเหตุจากการขับขี่ หรือว่าเล่นกีฬา ซึ่งลักษณะเนี้ยมักจะไม่ค่อยมีอาการในระยะยาวค่ะ ฟันเราจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร รู้อีกทีมันก็อาจจะมีหนองเปิดที่อยู่ที่เหงือกใช่ไหมคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ กว่าเราจะรู้ตัว รากฟันเราก็กุดแล้วค่ะ เพราะว่าการที่เรามีหนองเปิดอยู่เป็นประจำเนี่ยค่ะ การติดเชื้อที่ยาวนานมันจะทำให้เกิดการอักเสบ รากฟันก็จะเริ่มละลายตัว บางทีก็จะเกิดกับซี่ข้างๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราส่องกระจกแล้วฟันเราเริ่มมีสีดำคล้ำนะคะ ต้องมาให้หมอฟันเช็คค่ะ เราจะเอ็กซเรย์ดูว่ามันมีหนองที่ปลายรากฟันไหม หรือว่าเราจะมีวิธีการตรวจสอบความมีชีวิตของฟันนะคะ ว่าฟันซี่นี้ตายไปหรือยัง วิธีการรักษาเราก็คือจะรักษารากฟันใส่ แล้วถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีอาการตามมา เมื่อเราทำความสะอาดรากฟันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเป็นขั้นตอนการครอบฟันหรืออาจจะแปะผิววีเนียร์ไว้ข้างหน้า เพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ ฟังรายละเอียดจบแล้ว ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับรากฟันดำ ฟันดำ แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ในนี้ ใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ แล้วหมอสัญญาว่าหมอจะมาตอบ แล้วดูคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ